เราศึกษานะครับเรื่องการใช้สารธรรมชาตินะครับเข้าไปตรวจสอบบำบัดรักษากลุ่มเซลล์มะเร็งเนี่ยก็คือ curcuminoid ที่ได้จากขมิ้นชันนะครับออลิโกแอนโทไซยานินของน้ำมันเมล็ดองุ่นนะครับกลุ่มของ CBD หรือ cannabidiol เนี่ยครับเรามีการตรวจวัดนะครับกลุ่มมะเร็งพวกกล้ามเนื้อลายต่างๆเป็นกลุ่มมะเร็งปอดมะเร็งตับนะครับแล้วเราก็สกัดตัวโพลีฟีนอลเนี่ยครับทำให้ลดขนาดจนอนุภาคเนี่ยมีขนาดเป็นอนุภาคนาโนสารโพลีฟีนอลเหล่านี้ทำให้สามารถควบคุมขนาดของเซลล์มะเร็งให้มีขนาดเท่าเดิมอยู่ได้รวมถึงทำให้เซลล์ผิดปกติเนี่ยลดขนาดลงด้วยครับ
แม่ก็มีอาการปวดแม่ปวดปวดไม่หายไอไอไม่หายกินยากินข้าวก็ไม่ค่อยได้แล้วมันก็ไปปวดปอดนอนเพลียไม่สามารถที่จะทำอะไรได้มันก็ต้องมันก็ปวดมันเกิดว่าท่านเป็นมะเร็งมันเป็นมันก็เลยปวดปอดก็ที่สำคัญคือต้องกินยาแก้ปวดที่ต้องมีมอร์ฟีนเข้าไปช่วยด้วยของพี่เสริมเนาะก็ดูแลแม่เพราะว่าเป็นพระพระลูกพี่ก็มาดูแลแต่ตอนจะไม่เป็นมะเร็งตั้งแต่เอ่อหกหกห้าก็เลยไปหาหมอหมอก็เลยบอกว่ามันเป็นมะเร็งพอเป็นเป็นมะเร็งก็ได้มีโยมเข้ามาเอาให้มากินตัวเนี้ยกินแล้วมันก็จากการที่ไม่ปวดปอดต้องกินยาแก้ปวดพอมากินตัวเนี้ยยาก็ไม่ต้องกินความปวดปอดก็ไม่มีกินข้าวได้นอนหลับลึกก็ตื่นเช้ามาก็สดชื่นแข็งแรงแข็งแรงแข็งแรงกว่าพี่สู้เขาไม่ได้เขากินแล้วแข็งแรงกว่าพี่ก็บอกว่ามันจะชื่นในการที่ได้กินยาตัวนี้แหละ
ไปนานแล้ว